เห็นว่าขับรถสปอร์ตพาสาวไปเอเชียทีค
ฮะ
เออ
เฮ้ยใครใคร
ยังไง
ใช่เหรอใช่ผมเหรอ
ใช่ดิ
บ้า
<laughs> ยังไงพี่บอยจริงหรือเปล่าเอ่ย
แม่แม่มั้งครับ
เออ
แม่ผมครับ
ช่วงนี้ได้มีพาใครไป
มีพาใครไปแถวนั้นไหม
เอเชียทีคไหมคะ
ก็คือบ้านผมอยู่แถวๆนั้นอ่าก็จะพาคุณแม่ไปกินข้าวบ่อย
อืม อืมคุณแม่ทำไมดูยังสาวจังเลยพี่บอย
ครับผม คุณแม่ผมหน้าไม่แก่ครับ
เออ
คุณแม่ผมหน้าเด็กจริงๆ confirm
เออแต่ยืน
อ่าแม่ผมเอง
ยืนยันไหมคะว่าไม่ได้พาสาวไปอะไรอย่างเงี้ยเอเชียทีค
สาวแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็จะพาคุณแม่ไปนะครับ
อืมอืม
เออใช่
ซุกซ่อนสาวนอกวงการไหม
เออส่วนไม่ใหญ่
เออก็อาจจะมีเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยครับเออไปแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็จะพาแม่ไปครับ
อืม
ถ้ามี
ผม
อืม
ภาพออกมาอย่างเงี้ยค่ะยืนยันว่าแบบเฮ้ยมีควงสาวจริงๆนะ
ไม่สะไม่แม่แน่นอนอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยถ้างั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
เออแสดงว่าแบบเราก็มีพาไปบ่อยเหมือนกัน
<laughs> ก็
เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ครับก็ก็เป็นปกติครับชีวิตวัยรุ่นครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปอะไรเงี้ยครับ
อือหือ อืม
ครับผม
อ่ามีสาวๆนั่งรถสปอร์ตจริงหรือเปล่าคะ
ก็ก็มีครับมีเออก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมเออก็ไปกินข้าวอะไรปกติแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคุณแม่ครับจริงๆผมผมรักแม่มาก
อืม เออ เออตอนนี้หัวใจนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้หัวใจพี่บอยเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหรอครับก็ ก็โอเคครับ
อืมมีคนคุยใช่ไหมคะเป็นคน
นะ ก็มีมีมีคุยครับมีคุยบ้าง
นอกวงการหรือในวงการคะ
ก็คงเป็นคนนอกวงการอะไรเงี้ยครับอืม
อืมเดี๋ยวนี้น้องใหม่ช่องสามเต็มไปหมดนี้ไม่จีบสักคนหนึ่ง
ผมไม่หรอกครับก็ เราทำงานด้วยกันนะครับบางทีเราเกิดแบบเป็นพี่น้องกันซะส่วนใหญ่ครับมากกว่าความรู้สึกนะครับมันบางทีเราไม่ได้แบบรู้สึกแบบเออชอบเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยครับบางทีเราเจอกันบ่อยๆมันเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันแล้วอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ครับผมรู้สึกว่าเออรักเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะครับ
อืมคนที่คุยนี่แบบว่าถือว่ามาวินไหมคะ คุยอยู่คนเดียวไหมเอ่ย
มาวินนะฮะ ก็ โห ก็คุยคุยคุยหลายคนนะครับแต่ว่าถ้าพิเศษจริงๆก็ ก็คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยครับอ่า
อืมพร้อมจะเปิดตัวตัวไหมคะวันนี้
เนี่ยครับ โอ้ยังเหรอครับยังเหรอครับโอ้โห
<laughs> คุยได้นานแค่ไหนล่ะคะพี่
ก็ ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วครับมหาลัยใช่ไหมครับรับปริญญาไปแล้วก็ตั้งแต่สมัยเรียนกันปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยครับก็เป็นตั้งแต่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาอะไรเงี้ยครับพัฒนากันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็คุยคุยกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม อืม